การฝึกครั้งสุดท้าย ของ ม้าโปลีน คือการปรับพื้นฐาน การเชื่อฟังให้ม้าโปลีนอีกครั้งหนึ่ง โดยการไล่ต้อน ม้าโปลีนไปรอบ สนามฝึก ต้อนกันนานครับ ตอนนี้ถึงจุดที่ว่า ผมกำลังเรียกเขา ให้เข้ามาหา ว่ายอมหรือเปล่า สุดท้ายเขายอมครับ อันนี้คือการฝึกครั้งสุดท้าย เมื่อวันก่อน วันถัดมาอีกวันหนึ่งฝนตก ไม่ได้ฝึก นะครับ กลับมาฝึกเช้าวันนี้ ผม เนื่องจากว่า ผมก็กำลังเรียน รู้วิธีการฝึกม้า ยังไม่รู้แจ้งเห็นจริง หลังจากผมเขาเชื่อฟังผมแล้ว ผมก็กลับไปฝึกพื้นฐานเบื้องต้น ถ้าเทียบกับ การเรียนเลขก็คือผมกลับไปเรียน ไปสอนบวกลบให้เขาใหม่ นะครับ สอนบวกลบเลขให้เขาใหม่ ก็คือ พยายามให้เขาหยุดยืนนิ่ง นะครับ ใช้ผมใช้แส้ลูบตัวเขา เขาเขานิ่งครับ เขายอม เขายอม ผมใช้ นะครับ เพื่อให้เขา ผ่อนคลาย ให้เขาเชื่อฟัง ผมใช้แส้ พาดไปที่ขาเขา นะครับ ซึ่งบทเรียนพวกนี้เมื่อก่อนโปลีนทำได้ดีมาก นะครับ โปลีนทำได้ดีมาก มาถึงวันนี้บทเรียนการใช้ แส้ พาดตามตัวเขาก็ยังได้ผล นะครับ ตอนนี้ผมจะทบทวน ทบทวน ขั้นต่อไป นะครับ อันนี้ผม ใช้ใช้แส้ลูบตามตัวเขา เขายังยอมรับบทเรียนอันนี้ ซึ่งบทเรียนอันนี้เมื่อก่อนเขา เขาเชื่อฟังมากครับ เอาเชือกเอาเชือก แส้พาดตามตัวก็ยัง ก็ยังฟัง มาถึง เอาเชือกเอาแส้ฟาดลงกับพื้น เขาชักลังเล เพราะว่าวันก่อนวันก่อนผมใช้แส้ต้อนเขา นะครับ ผมเคย เคยย้ำให้เพื่อนๆฟังว่า ม้าเขาจะจำบทเรียนสุดท้าย ที่เขาเขาเรียน บทเรียนสุดท้ายก่อนจะถึงวันนี้ คือบทเรียนที่เขาโดนต้อน วิ่งไปรอบสนาม ต้อนใช้อะไรต้อนใช้แส้ต้อนนะครับเพราะลักษณะที่ผมเอาแส้ต้อนวันก่อนก็คือผมฟาดแส้ไปกับอากาศ เพราะฉะนั้นเสียงแส้ดัง แล้วผมก็ไล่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 เขา วันนี้พอ เอาแส้ฟาดตัวพาดตัวเขาเขาก็ยังยอมรับแต่พอเอาแส้ฟาดลงพื้นอันนี้คือลักษณะที่ผม ฟาดวันก่อนเพื่อให้เขาวิ่ง เขาจำบทเรียนนั้นนะครับว่าถ้าแส้ฟาดพื้นเขาจะต้องวิ่ง ผมลองทดลองใหม่ ผมโยนแส้ไป นะครับลองใช้เชือก พาดดูซิ นะครับว่า ว่าส่วนไหนคืออะไร ผมย้ำอีกครั้งนะครับผมยังไม่รู้แจ้งเห็นจริงในการฝึกม้า เพราะฉะนั้นถ้าเปรียบเทียบกับเลข ผมก็ยังคิดว่าต้องเรียนเลขบวกก่อนแล้วก็เรียนลบ แล้วก็เรียนคูณแล้วก็เรียนหาร ตอนนี้ผมกลับมาสอนเขาบวกลบเลขนะครับบวกลบเลขปรากฏว่า เขาเขาจำไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ฉันอยากจะเรียนคูณหารตั้งหาก เพราะเมื่อวานเมื่อวันก่อนนายสอน ให้เรียนคูณหาร แล้ววันนี้ มาให้เรียนบวกลบงง นะครับเขางง ผม มองโลกในแง่ดีอยู่ตลอดนะครับในเมื่อ อ๋อมันเป็นอย่างนี้ ตอนฝึกอยู่ไม่เข้าใจนะครับตอนกำลังฝึกอยู่ไม่เข้าใจพอผมมานั่งทวนดูวิดีโอ ที่จะทำคลิปนี้ผมถึงเข้าใจว่า ม้าโปลีน เขาอยากจะจะเรียนการเคลื่อนที่ต่างหาก เขาไม่อยากจะหยุดนิ่ง นะครับเพราะว่าบทเรียนสุดท้ายที่เขาทำคือการวิ่ง ตอนนี้ผมทบทวน พับคอเขา นะครับตอนนี้เขายอมรับนะครับ ยอมรับบทเรียนนี้เมื่อก่อนเขาเขาทำได้ดีวันนี้เขาก็ทำได้ดี แต่ว่า พอมือมือขวาของผมนะครับที่แตะบนหลังเขา บนหลังเขา เขามีความรู้สึกว่า เอ๊ะอันนี้เป็นคำสั่งให้เขาขยับตัวหรือเปล่าเขาก็ขยับตัวตลอดนะครับ ผมลองถ้าผมดึงให้เขาพับคอโดยที่ไม่เอามือวางบนหลัง เขาจะนิ่งแต่ถ้าผมเอามือวางบนหลังเมื่อไหร่เขาจะถอย นะครับผมพยายามกลับไปพื้นฐาน เรียนสอนเขาเรียนบวกลบเลข ปรากฏว่าเขางง นะครับเขางงเขาอยากเรียนคูณเรียนหารเดี๋ยวลองดูสักพักนะครับ สักพักนะพอพอผมเรียนสอนถึงต่อจากวันก่อนคือให้เขาวิ่งเขาทำได้ดีมากครับ เพราะฉะนั้น ในการฝึกม้าของผม ม้าให้โจทย์กับผมว่า ผมรู้ทฤษฎีแต่ว่าผมยังไม่ได้ทำโจทย์เยอะๆนะครับเพราะฉะนั้นม้าให้โจทย์ผมผมก็ได้ได้ฝึกทำทำโจทย์ นะครับถ้าเรียนเลขก็หมายถึงว่าผมได้ทำโจทย์เลขไปเรื่อยๆ ตอนนี้ผมคิดได้ผมในผมคิดว่าเอ๊ะในเมื่อม้าขยับ ไหนลองให้ให้เขาเรียนบทเรียนการ การขยับตัวซิ นะครับถ้าเปรียบเปรียบเหมือนเลขอย่างที่ผมว่าเมื่อกี้ คือเอ๊ะ บวกลบเขา เขาไม่ยอม เราลองมาสอนคูณหารให้เขา นะครับตอนนี้ผมให้เขาให้เขาเดิน คล้ายๆกับวัน บทเรียนสุดท้าย ที่เขาทำ คือว่าให้เขาวิ่งให้เขาเดิน ปรากฏว่าทำได้ดีกว่า ได้ได้ดีกว่าบทเรียนที่เขาให้เขาหยุดอยู่กับที่ จากการฝึกบนวันนี้นะครับถ้า ถ้าเปรียบเทียบ กับความแจ้งความสว่าง ของความรู้ ผมสว่างขึ้นมาอีกนิดแล้วครับ รู้ว่า บางครั้งไม่จำเป็นจะต้องเรียน ตามลำดับ นะครับต้องดูว่า วันนี้ ม้าอยากจะเรียนอะไร ถ้าถ้าโปลีนเปรียบเทียบกับเด็กนักเรียนนะครับ คือโปลีนจะเป็นม้าม้า hyper ครับ คือหมายถึงว่า active ต้องการขยับโน่นขยับนี่ ถ้าถ้าฉันเต็มใจนิ่ง ฉันก็นิ่ง แต่ถ้าฉันไม่เต็มใจ ฉันก็จะทำตามใจฉันนะครับ ผมสอนนักเรียนในชั้นเรียนมาหลายสิบปี พอมาลำดับม้ากับนักเรียน ตอนนี้จับกลุ่มได้ครับว่าโปลีนเป็นเป็นเหมือนกับเด็ก hyper เป็นเด็กที่ active เด็กที่ฉลาด เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นเด็กฉลาดจะต้องการเรียนสิ่งที่เขาอยากเรียนนะครับเขาเด็กเด็กที่ที่ฉลาดไม่ค่อยอยากจะเรียนอย่างที่ครูให้เรียน แต่ว่าหนูอยากเรียนในสิ่งที่หนูอยากเรียนต่างหาก เพราะนั้นถ้าอาจารย์สอนหนูในส่วนที่หนูอยากเรียนหนูก็จะตั้งใจนะครับ ดูนะครับ โปลีนเขาวิ่งวันก่อน วันนี้พอให้เขาขยับตัวเขาขยับได้ดีนะครับเขาเขาไม่ฝืนเชือกเลยครับ พอพอเชือกหมดระยะ ผมดึงเบาๆเขาก็รู้ละ คือเขาไม่ได้ดื้อไปไหนเลย แล้วพอผมสั่งให้เขาเข้ามาหาเขาก็เข้ามาหาทันทีผมฝึกม้าแต่ละวันแต่ละวัน ผมก็เรียนรู้ไปแต่ละวันแต่ละวันนะครับ เพราะฉะนั้นผมเอาละครับ วันนี้ วันนี้ฝึกเขาได้ถึงจุดนี้นะครับเขายอมรับสวัสดีครับ